เฮาก็ห่างออกแต่ไม่ใหญ่ตายพุ่น
ลูก
ยากไปยากมัน แล้วบางนี้ตรงนี้ก็ รถตามยังก็หดไม่ก็ละ ไปวัดที่วัดก็ หนึ่งกันที่เนาะมันก็ห่างไปเรื่อยเนาะ
อืมแม่น
เขาก็บ่ใครมาเข้าไปซื้อเขาคนได้ล่ะนั่นที่ ไปเขาคนได้ล่ะ
แต่สิมาแต่ง
ซื้อของมาขาย
รถไฟตกปริญญา
แล้วมี
ไก่
โอ้
จบปริญญาโท
มันเลื่อนไปแล้วซื้อเขาก็ได้
ไกลบ่
จังหวัดนนทบุรี
มันคือมามันคือบ่เป็นนั่นน่ะนั่นเนาะไกล
เรียนผู้เดียว
โทษแล้ว
เจ้าหน้าที่นายทะเบียนอยู่ที่ว่าการอำเภออยู่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี
มันมาอยู่บ่
อืม
ก็ต้องการเปิดมา
วิทย์วิทย์
ไทยอยู่
วิ่งคุณว่ามันช่วยความสามารถของที่เดือน
เดี๋ยวไปว่ายน้ำลิ้น ไปว่ายน้ำพึ่งโบ ไปว่ายน้ำพึ่งโบมา
ฮะไว้น้ำทั้งบุกอ่ะ
กินน้ำแน่คน
ชื่อว่า มันโดนเห็นที่เขา
โอ้ยไม่ไหวนะ
นี่ที่
ต้องใส่รถคันนึง
ที่จะจ่าไส้ <coughs> ทะเล
พอตามแน่
ทะเลไส้นั่นหวายดิ
อันนี้ละผัวเพิ่นบ่อันนี้ฮะ
เออหัว
ยังเอาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
เร็ว
ไปเกษียณอีกสองปีก็เสียณ
อันนี้เงียนไม่ผม
ไปสี่สี่สี่ห้าปีไป
ใช่เป็นที่
เอ้าเพื่อที่เต็ม
เอออีกห้าปี
เอ้ยมา
เป็นของก็ยังสามสิบ
อายุมันสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
โอ้โห
เออ
ที่
ยังยัง รถเข้ามาเนี่ยรถเข้ามา
คักเถอะดอกพนักเถอะดอก แบบนี้ถนัดปัญญาทำการบ้านแล้วเอ้ย
เรียนยังไม่จบเลยมาเอาเมีย อยู่ปวสปี
อยู่หันแล้วผมเอา
ในอัน
มาที่มาที่ไหนต่อนี่มาหาเทียเดียวมันจะได้
เปลี่ยนบอลถึงมาจะน้อยว่ามันผม
อืม
เกิดมันเขากำไรผมขอกำลังหมด
เออเพราะนั่นมาเด้ ก็จะไปลิน
ไหล
ลูกคน
อืม
เอา อันนี้
อันนี้ลูกวิทย์
ลูกวิทย์ได้อันนี้ ผู้นึงก็บวชบ่แม่นบ่ผู้นึงก็บวชจนเป็นมันสิเป็นอันนั้น บวชเลยในวัดนั่นแม่นบ่
เออบวชนี่วัดต่าง
วัดทำสร้าง
แล้วก็หนีไปเลย
เขาเนี่ย
ชูมาจะใส่
มาแต่งานครับ
ถามมาเลยครับ
ผู้ไพ่ผู้
อยู่อันวัด
บักแจ๊กก็อยู่หันบ่
ครับ
ขึ้นว่า
บ่ไปเขาทำงานนะบักแจ๊กนะ
ขนาดผู้น้อยไม่ได้เลย
เออ
มันได้จะคน
ก็สามบางเรื่องเขาแม่อยู่ตรงของเขา
เอาแล้วผู้ยุ่นก็มีหมด
กระโดดกับวัด
เอายุคคุมไหน
เอาอยู่กลุ่มไป
ไก่
รถไหนเอาเมียลงภูเขา
บางเรื่อง
โอ้
มันลูกมันก็อยู่ปสาม
ก็บ่ชื่อแล้วกับป่านนั้น
ผู้ที่สองคนอยู่วัดอยู่วัดต่างๆร่วมกันผู้คู่อย่าง
วิทย์นะ
คือน้อยเออเอามวนมวนลูกเจ้าคน
ฮะ
ในลูกเจ้าคน
แล้วนี่วะ
เออ
เออไม่ออกไปข้างนอกแต่ก็เอารถคันนี้จอด
สามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
แม่หรอว่าน้องลูกกับสามเลยเนาะ
เออสามคนนี่อีไก่
เยี่ยมไหมแม่
อีไก่อีแง่พอ
ชูเฮ็ด
เออเอามา
ไปอยู่วัดใดทำไปอยู่วัดใด
อยู่วัดบารมีครับ
โอ้บักแจ๊กก็อยู่พุ่นคือกัน
อยู่ก็แต่เช้าเลย
พามื้อเช้านี่พาลูกไปหาหมอ
มันก็หลงหลานทำนี่ที่ผมพี่
เออ